คนสองคนกินข้าวหอมไปขวดนึง
กินอยู่ไส
ขวดใหญ่หน้าเฮือนอ้ายแล้ว
กินอยู่ไส
ปองเทพ ผสมเอ็มร้อยอีก ในเอ็มร้อยก็เบิด ไปต่อโซจูอีก โอ้ สองขวด นี่นะครับคือการประกอบ อย่าลืมใส่เหล็กรัดเด้อ เติมน้ำยาหม้อน้ำจักแกลลอนนี่
สองก็พอมั้ง
เอาสองก็พอ แกลลอนเดียวนั่นแหละ ว่าแล้วก็เติมน้ำประปานั่นแหละ เอ้ย เติมน้ำดื่ม เติมน้ำดื่ม นี่นะฮะ หม้อน้ำเพิ่งซื้อใหม่ครับ ซื้อได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง เติมน้ำยาหม้อน้ำเข้าไป แตกนะฮะ กัด น้ำยากัด นี่ คันนี้นะครับ คันที่ผมเคยลงคลิปก่อนหน้านะฮะ เปลี่ยนหม้อน้ำ 2 วันแล้วครับ เปลี่ยนทำ 2 วันแล้ว วันนี้เพิ่งเสร็จนะครับ เมื่อวานนี้ก็ยกใส่ วันนี้ขันน็อตนะครับ
เกินไป
อ้าว จ้างแพงนะครับเนี่ย วันละ 700 ครับ
เกินไป
มาดูคันนี้ครับ คันนี้เพิ่งยกเครื่องใหม่ๆ นะครับ เปิดฝาอีกแล้วครับผม <laughs> ถอดหัวฉีด ถอดเลย ปัญหาก็น่าจะลูกสูบ ไม่ได้เปลี่ยนลูกสูบนะครับ อย่างอื่นเปลี่ยนหมดทุกอย่าง ไม่เปลี่ยนลูกสูบ ทีนี้ลูกสูบมันน่าจะตอนประกอบครั้งก่อนๆ เนี่ย น่าจะไม่ได้รันเครื่องทิ้งไว้นะ ไปใช้งานเลย ทีนี้ก็ลูกสูบกระเทาะ หรือมันไหม้นะฮะ ก็ลูกสูบละลายนะครับ แต่ใช้ลูกสูบเดิม มันยังใหม่อยู่นะ เสียดาย นี่สั่งลูกสูบไปแล้วนะครับ 3 วันยังไม่ได้อยู่ เป็นคันนี้นะครับ โอ้ รถดัม รถดัมใหญ่ นี่ อ๋อ ไปแล้ว อ๋อ นึกว่าเสียงอะไร รถเกรดดันเนาะ เอาสายดัน สายดัน ดัน เสียงดันไปโน่น ไปแคมป์เพื่อนบ้านครับ แคมป์ข้างๆ รถจอดนี่ไม่ใช่รถเสียนะครับ รถ คือบริษัทนี้เขามีรถเยอะฮะ รถเหลืองาน จอดไว้ นี่แคมป์ข้างๆ นะครับ คันนั้นก็ บุงกีน่าจะบุงกีฉีกนะครับ จอดถอดบุงกี 3 ปีแล้วครับ โอ้ รวยจัด จอดจนสนิมขึ้นแท็กหมดแล้วเนี่ย นี่ก็คืออู่ของผมนะครับ เป็นทั้งอู่เป็นทั้งสำนักงาน รถพวกนี้ก็รถจอดว่างงานนะครับ งานในเหมืองไม่ใช่ว่าจะมีกันง่ายๆนะครับ งานในบ่อเหมือง นี่ช่างแอร์ ช่างแอร์ในตำนาน โอเคครับ ขอบคุณมากครับ